นะครับ เดี๋ยวจะพามาทำล้อวิ่งของไก่นะครับ นี่กำลังทำโครงนะครับ ประมาณนี้ครับ ล้อวิ่งไก่ครับ ติดตามชมดูครับ จะเป็นอย่างไรครับ เชื่อมครับ เชื่อมโครงมันไว้ครับ มาทำครับ เป็นยังไง ล้อวิ่งของไก่ครับ ครับติดตามชมดูครับ จะเป็นยังไงครับ มาครับ พามาดูการเชื่อมนะครับ เป็นไงครับ ประมาณนี้ครับ เชื่อมได้ประมาณนี้ครับ มาครับพามาเบิ่งการเชื่อมครับ เป็นยังไง ครับ สำเร็จครับ มาเบิ่งตอนขึ้นโครงครับ เป็นจั่งใดครับ ตอนนี้เชื่อมหูมันไว้ก่อนครับ ถ้าเบิ่งตอนขึ้นโครงอีกครับ ติดตามเบิ่งครับ เบิ่งครับขึ้นโครงแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เบิ่งต่อไปครับ เป็นแบบใดครับ เป็นประมาณนี้ครับ นี่เฮ็ดคร่าวๆซื่อครับ ไม่ได้สมบูรณ์ปานใดครับ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เบิ่งครับติดตามเบิ่งครับ เป็นจั่งใดครับผม ตามไปเรื่อยๆครับ ดูไปยาวๆครับ